นี่มันเป็นเดือนแล้วนะครับเจ้าพี่ ที่สมิตาไม่ยอมพบผม จดหมายก็ไม่ตอบ ติดต่อก็ไม่ได้ ผมว่าจดหมายพวกนั้นก็ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำ
ผมเห็นใจคุณนรินทร์ แต่ผมก็เห็นใจสมิตาด้วยเช่นกัน
เจ้าพี่ไม่คิดว่ามันน่าขันหรอกหรือ ที่คนเราจะเอาความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันของพ่อแม่ มาทำให้เกิดอุปสรรคทางความรักได้
ผมคิดว่ามันน่าเศร้ามากกว่า ที่เด็กดีๆสองคน ที่รักและเหมาะสมกัน จะต้องมาลงเอยแบบนี้
หรือเจ้าพี่คิดว่า เราสองคนจะไม่มีวันสมหวัง
โบราณว่า คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน คุณจะรอได้ไหมล่ะนรินทร์ ผมเชื่อว่า เวลานี้ หนูยิ้มคงยังไม่ยอมพบใครคนใหม่ดอก แต่คุณต้องใจเย็นนะ รอจนกว่ามรสุมชีวิตมันจะผ่านพ้นไป
ผมรอได้ครับเจ้าพี่ ชีวิตนี้ผมจะไม่ขอรักใครอีกแล้ว นอกจากสมิตาคนเดียวเท่านั้น
ผมขออวยพร ให้คุณสองคนสมหวังในที่สุด
ลูกสาวของคุณทองหยด อ้วนท้วนแข็งแรง ไม่เหมือนยายหนูลูกของดิฉันอย่างสิ้นเชิง
เกรงใจคุณหญิงจริงๆเลยนะคะ ต้องหาของรับขวัญลูกฉัน วุ่นวายไปหมด
ไม่วุ่นวายหรอกค่ะ ลูกคุณ ก็หลานฉัน เรามีกันอยู่แค่นี้ ใครมาดึกดื่นป่านนี้
สงสัยเป็นเจ้าดิเรกรุดมั้งคะ จ้ะลูก
คุณหญิงเจ้าขา เจ้าคุณนราภิบาลมาเจ้าค่ะ
มาทำไม แล้วบุญช่วยปล่อยให้เข้ามาได้อย่างไร
บ่าวก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ต้องการอะไร เอ้ยเอ่อเอ่อป้าพูนป้าพูน
เจ้าขา
ดูแลลูกฉันหน่อย
เจ้าค่ะ
อ่ะนี่จ้ะ เดี๋ยวฉันดูแลคุณหญิงเองนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นี่นะ
คุณหญิงละออ่อน คุณหญิงสบายดีนะ
เจ้าคุณมาถึงที่บ้าน มีธุระอะไรไม่ทราบ
ธุระนั้นมีแน่ แต่ผมอยากจะรู้สารทุกข์สุขดิบของคุณหญิง คุณหญิงงามเหลือเกิน ไม่ว่าจะมีลูกกี่คน คุณหญิงก็ยิ่งงาม
เจ้าคุณมีธุระอะไรก็รีบพูดมา ค่ำมืดแล้ว ปกติบ้านดิฉันไม่รับแขกยามวิกาล บริวารของฉันไม่น่าปล่อยท่านเจ้าคุณเข้ามา
<laughs> บริวารของคุณหญิงหรือจะกล้า กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ <laughs> ที่จริงเนี่ย คุณหญิงน่าจะขอบใจผมเสียด้วยซ้ำ ที่ผมบังเอิญไปพบกับจดหมายฉบับนี้เข้า ก่อนที่มันจะถูกทำลาย ไม่ถึงมือผู้รับ คุณหญิงคงจะจำลายมือนี้ได้นะ
พี่เทพ
ต้องขอโทษด้วย นี่มันแค่ซองจดหมายเปล่าๆ ส่วนตัวจดหมายจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้นำติดตัวมาด้วย
ทำไม
เพราะมันออกจะเป็นการเสี่ยงจนเกินไป ถ้าหากผมจะนำจดหมายตัวจริง ติดตัวมาด้วยเมื่อมาบ้านหลังนี้ เพราะถ้าหากเป็นคนอื่นรู้เข้า ผมอาจจะโดนข้อหา เอาใจออกห่างจากรัฐบาล มาคบค้าสมาคม กับพวกที่ถูกเนรเทศ <laughs> ซึ่งนั่นคงจะทำให้ผมบรรลัยแน่นอน <laughs>
ถ้าเช่นนั้นเจ้าคุณก็กรุณาบอกมา ว่าสามีดิฉันเขียนมาว่าอะไรบ้าง
อืม อืม เอ ถ้าเช่นนั้น ผมคงจะไม่มีปัญญาจดจำข้อความทั้งหลายได้หมด เพราะเจ้าคุณโยธาบดี เขียนมาเยียดยาวซะเหลือเกิน บรรยายหมด ว่าทำอะไร อยู่ที่ไหน <laughs> เอาอย่างนี้ไหม ถ้าคุณหญิงต้องการจดหมายฉบับนั้นจริงๆแล้วก็ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้สองทุ่ม ผมจะส่งรถมารับ พาคุณหญิงไปในที่มิดชิด ไม่ให้คนอื่นล่วงรู้ และผม จะได้ส่งจดหมายฉบับนั้น ให้คุณหญิงได้อ่านอย่างสะดวกใจ ผมหวังว่าคุณหญิง และแม่คนนี้ จะไม่นำเรื่องนี้ไปบอกให้คนอื่นได้รู้ <laughs> อ๋อ ถ้าคุณหญิงไม่เห็นแก่ตัวเอง ก็จงเห็นแก่ความปลอดภัย ของเจ้าคุณโยธาบดี เพราะถ้าหากมีคนอื่นรู้เรื่องนี้ ผมยืนยันได้เลยว่า คุณหญิงจะไม่มีวัน ได้รู้ข่าวของสามีตัวเองอีกเลยในชาตินี้ <laughs>
คุณหญิง แล้วคุณหญิงจะทำอย่างไรต่อไป
น้องน่ารักจังเลยค่ะคุณป้า คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรคะ
หนูยิ้ม พาน้องไปเดินเล่นก่อนนะคะ
มีอะไรคะคุณแม่ เมื่อกี้ใครมาคะ มีอะไรคะ
พอดีมีคนมาสืบเรื่องคุณพ่อนะจ๊ะ แต่ว่าแม่ไล่ให้กลับไปแล้ว
ใครคะ พวกตำรวจหรือ
หนูยิ้ม แม่ขอร้องนะ พาน้องออกไปข้างนอกก่อน แม่มีเรื่องจะปรึกษากับคุณป้า
มีอะไรคะ ให้หนูได้ทราบเรื่องนะคะคุณแม่ เผื่อหนูจะช่วยอะไรได้
หนูยิ้ม แม่ขอร้อง คุณ
เจ้าค่ะ ไปเจ้าค่ะ
คุณหญิง ทำใจดีๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ
แม่ทองหยด แม่ทองหยดดูออกใช่ไหม ว่าเขาจะให้ฉันพลากเกียรติตัวเอง โดยการเอาข่าวจากท่านเจ้าคุณมาล่อ
แล้วคุณหญิงจะไปเหรอเจ้าคะ เท่ากับว่าเดินเข้าปากเสือ ที่ฉันกลัวแทนจริงๆ
ฉันเองก็ยังคิดไม่ออก มืดแปดด้าน เขาสะใจที่ขู่บังคับฉัน โดยการเอาพี่เทพมาล่อ แล้วถ้าฉันอยากจะได้ข่าวจากสามี ฉันก็ต้องเสี่ยงเอาตัวเข้าแลก เขาจะบีบ ก็ตาย จะคลายก็รอด
เขาคงเห็นคุณหญิงเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ไม่มีเจ้าคุณคอยดูแล ถึงได้คิดรังแกเช่นนี้ ฉันจะไปกราบเรียนให้ท่านผู้หญิงรับทราบ
อย่าค่ะ แค่นี้ท่านก็ทุกข์มากพออยู่แล้ว
แล้วคุณหญิงจะทำอย่างไร
ถึงอย่างไร พรุ่งนี้ ฉันก็ต้องไป ถ้าไม่อย่างนั้น เขาจะทำลายจดหมายพี่เทพ
คุณหญิง คุณหญิงอย่าเพิ่งหุนหันนะคะ คนดีพระย่อมคุ้มครอง
แม่ทองหยด แม่ทองหยดเองก็ต้องระวังตัวนะ และก็ต้องรับปากฉันด้วย ว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับคนอื่น ถ้าไม่เช่นนั้น อาจจะเดือดร้อนถึงท่านเจ้าคุณ